ห่างหายไปนานโดยที่เรา ไม่ได้มาไลฟ์ทำคลิปทานอาหารกันวันนี้นะฮะก็จะมี มื้อบ่ายๆนะฮะตอนนี้ก็จะมาแซ่บกันรอบบ่าย ก็จะได้ส้มตำปูปลาร้ามานะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยไก่ย่างนะครับแล้วก็จะมียำปลาดุกฟู อันนี้น้ำตกหมูนะครับก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เราทางร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลนะก็มีเมนูพิเศษนี้ฮะกำลังมาแล้วครับผม มาเลยครับมาเลยนี่ยำกุ้งเต้นนายพลนะครับนี่ฮะ สดๆกันแบบนี้เลยนะครับ หอมฟุ้งมาเลยฮะผสมผสานกับส้มตำดูฮะให้ดูเลยครับนี่ ดูนี่นะฮะเป็นไงฮะกุ้งยังกระโดดอยู่เลยครับนี่เป็นไงฮะสดไม่สดคิดเอาแล้วกันนะครับดู เห็นแล้วน้ำลายหกเลยเราต้องรีบโซโล่แล้วดู โอ้โหนี่ยังโดดอยู่เลยยังโดดอยู่เลยยังโดดอยู่เลย ขออนุญาตนะครับ มันเป็นอาหารนะครับผม โอ้อร่อย อร่อยมาก ดูยังเต้นอยู่เลยอ่ะ ดู จะกระโดดออกมั้ยเนี่ย อร่อย อันนี้บอกก่อนนะฮะที่ร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลมีจำหน่ายนะครับยำกุ้งเต้นนายพลอยู่ในร้านเดียวกันนะครับ ยังกระโดดอยู่เลย ดู อร่อยมาก เดี๋ยวยำปลาดุกฟูน้อยใจ ตักไม่ถูกเลย กุ้งกระโดดออกหมดแล้วเนี่ย
เอาหมูปิ้งสามไม้ครับแล้วก็ข้าวเหนียว
ขอโทษด้วยนะพี่กุ้งนะมันคืออาหารนะ ให้ดูนะ มา หวานแก๊บ สดของแท้เลย อร่อยมากเลย อันนี้ น้ำตกหมู กระโดดมันด้วยเลยกุ้ง ยำโคโยตี้ของแท้ฮะ เราเธอเปิดเปื้อนไปหมดแล้วฮะตอนนี้ ดู ดู นี่ กระโดดกันแบบนี้เลย ก็ มาลองทานกันดูนะครับ เนี่ยดู โดดอยู่เลย รับประกันความสดนะครับอันนี้ สดติดมือมาเลย จะตายวันนี้บอกได้เลย เนี่ยให้ดูเลยว่าเราสดจริง มา เนี่ยจะไม่ได้คุยเยอะนะ เน้นกินกุ้งซะมากกว่านี้ ยำกุ้งเต้นมาทีอย่างอื่นไม่ได้กินเลย มา สดเลยครับ น้ำแซ่บๆเลย มา นะฮะ ยังโดดอยู่เลย อร่อยมาก ก็ยังไง ลูกค้าสามารถสั่งผ่านแก๊ปไลน์แมนได้นะครับในช่องร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลนะครับ เมนูเรามีตอนนี้เยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็ มือ กุ้งกล้ามกราม นึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยแล้วก็ ปูม้าแกะ แล้วก็นึ่งแล้วก็พร้อมทานลูกค้าไปก็คือทานได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง ขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนผมจะไปแซ่บต่อหลังไมค์แล้วพบกันใหม่อีกทีนะฝากติดตามช่องขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลด้วยนะครับแล้วก็จะมีใน TikTok ด้วยแล้วก็ใน YouTube ด้วยแล้วก็เพจฝากติดตามด้วยนะครับ เพจ Facebook นะครับชื่อร้านยำกุ้งเต้นนายพลนะฮะฝากติดตามฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ